ตอนนี้เรามาถึงที่พักนะครับ แล้วก็ขับรถมา ซึ่งเราจองเป็นบ้านสวนไว้นะ ซึ่งแบบว่าบ้านสวนจริงๆทุกคนอยู่เห็นไหมชื่อว่าที่พักบ้านสวนเย็นสบายนะครับ อันนี้ก็คือประตูเขาปิดอยู่นะเลยเดี๋ยวเราต้อง
แต่ไม่มีคนรับ
รอก่อน บ้านสวนเย็นสบายโฮมสเตย์หรือว่าเราเปิดเข้าไปได้เลยหรือเปล่า เขาไม่น่าจะได้ล็อก
ฮัลโหลครับพอดีผมจองไว้นะครับอันนี้ประตูเปิดเข้าไปได้เลยไหมครับ ใช่ ไหนอ่ะ อ๋ออ๋อโอเคครับ นี่เจ้าของที่เขารถขาว
อ๋อ เดี๋ยวพี่มาเล่นด้วย เดี๋ยวพี่ <laughs> ให้เกาคออ่ะ เดี๋ยวพี่มาเล่นด้วย เดี๋ยวพี่ไปเข้าเช็คอินกัน นี่ทุกคนที่พักของเราอันนี้หลังละแปดร้อยนะฮะ นี่เราจองหลังนี้มา แต่ว่าเผอิญว่าพี่เขาบอกว่ามีคนจองมาเต็มเลยสามหลัง แต่ว่าไม่มีใครมา ก็คือเหมือนแบบติดต่อไม่ได้ จองแล้วก็เงียบอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบไม่ได้มาอะไรเงี้ย ก็เลย เราก็เลยมาเลิกนี่หลังนี้หกร้อยหลังนี้เจ็ดร้อยแล้วด้านหน้าแปดร้อย เราก็เลยมา <laughs> มาดูหลังหกร้อยด้วย ถูกกว่าสองร้อย
ลองดู
นี่
ลองดูนะ อ่ะลองเอาเพื่อนดูสิ
เพราะว่าหลังใหญ่เราก็ไม่ได้ใช้อะไรขนาด
ทำไม
เข้าใจแต่ว่าคือวันนั้นมันมันจำเป็นที่จะต้องไป
นั้น
อ๋อ
หลังหลังเล็กก็ดูดีนะ
เออก็ได้ เพราะว่ามันไม่ไม่ได้อะไรอยู่เยอะอยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูอีกหลัง
ได้
แบบเดิมนะแพง
อ่า
เอาแพงกว่า
ไป
เดี๋ยวก็มีคนมา
เราไปดูดู
ก็คงจะมีอ่ะจากปกติลอยกระทงปีที่แล้วอ่ะ หูชาเลยหูชา
อืม
นี่เราเผลอไปเปิดใน Booking ไงไม่ได้ปิดเนี่ยจริงๆจะรับแค่รับตรงโทรมันก็จะ
อืม ง่าย
อืม
อืม
อันนี้อันนี้ก็จะกว้างอีกหน่อยอันนี้เจ็ด
อันนี้เป็นห้อง
อ๋อ
ห้องพุทธชาติอ๋อมันเป็นเตียงสอง
ร้อย
ห้องก็ได้มั้ง
เตียง อืม
เมื่อกี้ก็ได้
อืม
ห้องเมื่อกี้ก็ได้ครับ
หกร้อยเนาะเอา
ใช่
อ๋อนี่มีแบบสองอัน
โอเค สองสองสองอ่าเดี๋ยวน้องคมสัน รบกวนบัตรประชาชนแล้วก็โอน
เราจะชวน
โอนนี่เนาะ อ๋อหนูค่ะ
อ๋อ นี่เป็นห้อง นี่ห้องเจ็ดร้อย ห้องเจ็ดร้อยก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนนี่ห้องเจ็ดร้อยคือมีเตียง มีเอ่อกระจก มีเตียงสอง นอนได้สามคนนะเจ็ดร้อยนี่ อันนี้เตียงเดี่ยว แล้วก็ห้องน้ำ เนี่ยมีตู้เย็น มีอะไรให้ด้วยนะ จานชาม เครื่องต้มน้ำ อะไรเงี้ย มีหมดเลย อ๋อ นี่
ถ้าอย่างน้องคมสันเนี่ย
อันนี้เจ็ดร้อย
พี่ก็ติดต่อไม่ได้อีกแหละ จัดมามั่วๆ
เฮ้ย
ครับ
ตัวใหญ่ด้วยนะ
เจอกันครับ
เดี๋ยวเราพรุ่งนี้ก็หนูไม่ต้องซีเรียสเลยนะลูกกุญแจวางแล้วก็โทรบอกพี่แค่นั้น
ขอบคุณครับ
อุ้ยขนาดไม่มีเจ้าของ
โอ้โหโดนกัน
เออไม่มีเจ้าของตัวอะไร มาถึงล้มล้มแผะมาถึงล้มแผะล้มแผะตลอดเลยนะ
แองแมงแล้วเหรอ แองแมง
เธอล้มแผะเลยนะ
แองแมง
กัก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  รุม และนี่คือเธอเธอก็ไม่ใช่แมวของที่พักด้วยแล้วเธอมาได้ยังไง เธอมาอยู่กับที่พักได้ยังไงฮะ ตัวใหญ่ด้วยนะ เอ้านั่นแน่ เคาะหัว เคาะหัวสักหน่อย
ขออภัยมันเกิด
นี่คือห้องที่เราอยู่นะเป็นชื่อว่าบ้านราชาวดีนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบ้านราชาวดีนะว่า อันนี้เท่าเป็นอย่างไรบ้างอันนี้คือราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะฮะ หกร้อยบาทก็จะมีเตียง เตียงนอนเป็นแบบเตียงใหญ่นะเตียงเดี่ยว เนี่ยนี่คือจริงๆหกร้อยบาทก็ได้เพราะว่ามันก็จะเป็นห้องที่เหมาะสำหรับสองคนนอนนะเพราะว่าถ้าเจ็ดร้อยมันห้องสามคนครับแล้วก็ถ้าแปดร้อยเนี่ยมันจะเป็นบ้านหลังใหญ่ตรงนู้นนะฮะเราก็เลยแบบเป็นหกร้อยบาทพอเนี่ยมีที่นั่งพักมันก็โอเคเนี่ยมีแบบว่ากาแฟมีน้ำให้มีอุปกรณ์อุ้ยนี่เราสามารถซื้อของกินมานั่งกินได้แล้วก็ต้มน้ำร้อนชงกาแฟอะไรต่างๆได้เอามีน้ำให้สามขวดนะเนี่ยมีขวด ด้านในชอบมากอันนี้ตู้เย็นคือเขาแช่น้ำเย็นอะไรเพียบพร้อมสามารถที่มาถึงปุ๊บกินน้ำได้เลยนะน้ำเย็นได้เลย เนี่ยมีกระจกด้านข้างมีนาฬิกงนาฬิกาแอร์นะฮะแล้วไปไปดูห้องน้ำกัน โอ้อันนี้คือห้องน้ำ นี่นะครับ ในห้องน้ำมีกระจกมี มีซันไลท์มีซันไลท์ไว้ล้างจานด้วยอ่ะเจ๋งมากสุด นี่ ที่พักนะฮะบ้านสวนนะฮะชื่อว่าบ้านสวนบ้านสวน นี่คือเราก็จองผ่านทาง นี่ ผ่านทางนี่ Booking บ้านสวนเย็นสบาย at ayutthaya นะครับถ้าใครสนใจก็ลองมาได้เลยนะก็คือเขาก็จะมีแบบเป็น เพจนี้อะไรเงี้ยนะ นี่ก็จะเป็นแบบบรรยากาศนะครับเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปเดินดูด้านนอก ไปพามาเดินดูบรรยากาศนะ <laughs> นี่มีตัวอะไรนี่ ตัวอะไรมาม้วนอยู่ตรงนี้ฮะหืม หืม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  คอ บีบคอเลย จิ้มคอเลยจิ้มคอเลยน้องแมว นี่นะฮะ อันนี้คือ เราสามารถที่จะ เอ่อมาแล้วก็ ซื้อของมากินได้ นี่เลย อันนี้คือเป็นแบบเป็นบ้านเป็นหลังนะครับอันนี้คือหลังละแปดร้อยถ้าใครแบบมาหลายๆคนแล้วก็อยากอยู่บ้านแบบเรือนไทยแบบว่าสวยๆชิลๆก็มาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้นะครับ อันนี้คือด้านหน้าแปดร้อย เอ่อน่าจะอยู่ได้หลายคนพอสมควรนะก็น่าจะประมาณสามคนแหละแล้วก็ฝั่งทางซ้ายมือนี่ก็เจ็ดร้อยอยู่ได้สามคนฝั่งด้านนี้หกร้อย อยู่ได้ สองคน ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ลองดูในเอ่อ map ก็ได้นะ Google Map แล้วก็ search บ้านสวนนะ หรือว่าจะไปแบบตามเพจอะไรอย่างนี้ก็ได้นู่น <laughs> นี่คือเจ้าของที่แท้ นอนแบบ นอนหัวหมุนอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนมาไหนเนี่ยฮะ นอนหัวหมุนอยู่ตรงนี้แหละนั่นนั่น <laughs> นี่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 แน่นี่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 แน่ปั๊บนี่จิ้มคอไปแล้ว พี่ไปแล้วนะพี่ไปอาบน้ำพักผ่อน ก่อนพี่ไปตะเวนมาเหนื่อยมาก อ่ะเจอกันในคลิปหน้านะครับ ตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศที่พักนะฮะก็สว่างไสวสวยงามอันนี้คือบ้านหลังแรกที่เอ่อเราว่าจะพักนะแล้วเราก็ย้าย <laughs> ไฟก็ติดติดติดดับดับนี่รถมอเตอร์ไซค์เรา เช่าวันละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับตรงท่าเรือเลย อ้าว น้องแมว น้องแมวมันกลับบ้านไปแล้วเปล่า เอาว่าจะ เอาของมาให้น้องแมว อุตส่าห์อุตส่าห์ไปเซเว่นอีเลฟเว่นเพื่อซื้อน้ำเอ้ยเพื่อซื้อข้าวมาให้เธอนะน้องแมว แมว มันบอกว่าใครเขาจะมานอนกันอยู่ทั้งวันเขาต้องไปหาข้าวกินบ้าง เออไม่มีเลยเนี่ย น้องแมวไปแล้ว นี่บรรยากาศที่พักของเรานะฮะตอนกลางคืนนะครับก็คือให้ดูบรรยากาศตอนกลางคืน ว่าแบบบรรยากาศเป็นอะไรสวยอยู่นะเห็นไหม นี่ประมาณนี้นะครับ